วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมต้นมะม่วงเขียวใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นต้นมะม่วงที่พี่สาวพี่อ้อเขาก็ปลูกเอาไว้ที่หน้าบ้านนะ จะเรียกว่าปลูกเอาไว้ประดับสวนก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นมะม่วงที่ออกลูกดกมากๆเลยนะ ก่อนหน้านี้พี่อ้อมาเห็นก็เห็นว่าดกกว่านี้นะคะ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกมะม่วงมันแหว่งหายไปไหนเยอะเลยนะคะ พี่สาวก็บอกว่าพอดีช่างที่มาทำบ้านให้น่ะเขามาเห็นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเออน่ากินจังเลย เขาก็เลยขอไปหลายลูกเลยนะคะ กล้าขอก็กล้าให้นะคะ <laughs> ความจริงเนี่ยคนที่ปลูกไม้ผลหรือว่าพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราเห็นเขาออกลูกดกๆเนี่ย บางทีก็อยากจะเก็บเอาไว้ดูนานๆนะ จนกว่าที่เขาจะแก่จัดนะคะ ถึงค่อยเก็บมากินเนาะ <laughs> คนอื่นเนี่ยมาเห็นเขาก็แบบอยากกินนะคะ เขาก็เลยขอไปนะ ก็แบ่งๆกันไปนะคะ มะม่วงเขียวใหญ่เนี่ยก็จะเป็นมะม่วงที่มีรสชาติอร่อยนะ จะกินดิบหรือว่ากินสุกก็ได้นะคะ กินดิบก็จะมีรสชาติหวานมันกรอบค่ะ กินกับน้ำปลาหวานเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยนะ แต่ถ้าเรากินสุกเขาก็จะมีความหวานหอม คล้ายกับมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ซึ่งก็เป็นมะม่วงพันธุ์ที่ติดลูกดกมากๆเลยนะ